9 กรกฎาคม 2567 ปิดคดีมหากาพย์หวย 30 ล้าน ครูปรีชาพร้อมเจ๊บ้าบิ่นเจ๊พัดรับสารภาพเบิกความเท็จต่อศาล ศาลนัดตัดสิน 28 ตุลาคม 2567 นี้ ในคดีที่หมวดจรูญเป็นโจทก์ฟ้องกลับ โดยในวันนี้ครูปรีชาพร้อม2พยานเจ๊บ้าบิ่นและเจ๊พัดรับสารภาพเบิกความเท็จในชั้นไต่สวนฉุกเฉินอายัดเงินหวย 30 ล้าน โดยล่าสุดในวันนี้นะครับ 9 กรกฎาคม 2567 นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมทนายประชาชนพร้อมทีมทนายได้เดินทางมาสืบพยานโจทก์ตามที่ศาลนัดไว้ โดยวันนี้หมวดจรูญไม่ได้เดินทางมาด้วย แต่ได้มอบหมายให้นายสิทธาขึ้นสืบพยานโจทก์แทน โดยก่อนที่จะเข้าไปในบัลลังก์ก็พบว่าเจ๊บ้าบิ่นได้เดินตามหลังมา และได้ยินเสียงแว่วๆว่าเจ๊บ้าบิ่นตะโกนสาปแช่งอะไรสักอย่าง ส่วนทางทนายตั้มก็ไม่ได้สนใจแค่คิดเป็นเรื่องขำๆ โดยทนายตั้มได้กล่าวก่อนเข้าไปในห้องบัลลังก์ว่าวันนี้ศาลจังหวัดกาญจนบุรีได้นัดพิจารณาในคดีที่ลุงจรูญเป็นโจทยื่นฟ้องครูปรีชาเจ๊บ้าบิ่นและเจ๊พัดในเรื่องของการเบิกความเท็จในชั้นไต่สวนฉุกเฉินที่อายัดเงินของคุณลุงจรูญเอาไว้ ว่าข้อความที่กล่าวมานั้นเป็นเท็จซึ่งทางครูปรีชาได้ยอมรับสารภาพไปเรียบร้อย ยังคงเหลือพยานที่ยังไม่ยอมรับสารภาพอยู่2ปากก็คือเจ๊บ้าบิ่นกับเจ๊พัดนี้จะมีการสืบพยานโจทก์ฝ่ายจำเลยจะต้องมาให้ครบทั้ง3คนเพราะเขาเป็นจำเลยกับการที่ลุงจรูญไม่ได้เดินทางมาในวันนี้เนื่องจากต้องเดินทางไปเยี่ยมพ่อที่ป่วยอยู่ต่างจังหวัดจึงได้มอบอำนาจให้ตนขึ้นสืบพยานโจทก์แทนในขณะที่ครูปรีชาก็กล่าวเพียงสั้นๆว่าตอนนี้รู้สึกปกติดีมาขึ้นศาลก็เป็นไปตามที่ศาลท่านนัดเอาไว้ ซึ่งวันนี้ศาลได้สืบพยานโจทก์ในคดีเบิกความอันเป็นเท็จ แต่จริงๆแล้วเราเชื่อโดยสุจริตใจว่าลอตเตอรี่นั้นเป็นของเรา จากที่ผู้สื่อข่าวได้สอบถามทนายตั้มเกี่ยวกับความคืบหน้าในการสืบพยานโจทก์ในวันนี้ได้ทราบว่าทนายตั้มไม่ได้เบิกความเพื่อสืบพยานโจทก์แทนลุงจรูญแต่อย่างใด เนื่องจากเจ๊บ้าบิ่นกับเจ๊พัดนั้นยอมรับสารภาพแล้วนั้นศาลจึงนัดฟังคำพิพากษาหรือคำสั่งอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 28 ตุลาคม 2567 ที่จะถึงนี้ แล้วคอยติดตามข่าวนี้กันต่อไปนะครับ